วราวุธเร่งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ปมขอทาน ชี้หากเป็นขบวนการข้ามชาติ ต้องถูกดำเนินคดีและส่งกลับ
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวถึงกรณีการแก้ปัญหาขอทานชาวต่างชาติที่เข้ามาหากินในประเทศไทยว่า กรณีขอทานที่มาหากินในประเทศไทย ยืนยันว่าขอทานเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย ไม่สามารถทำได้ เพราะผิดกฎหมายอย่างชัดเจน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ก็ไม่สามารถจะมาขอทานได้ และเมื่อจับตัวได้แล้ว หากเป็นคนไทย ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะรับช่วงต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนำตัวเข้าสู่สถานคุ้มครอง แต่หากเป็นขอทานชาวต่างชาติจะประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อส่งให้กระทรวงการต่างประเทศส่งกลับประเทศต้นทาง หรือหากพิสูจน์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ ก็จะเข้าสู่กระบวนการภายหลังการคัดกรองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อตรวจสอบและดำเนินการต่อไป ส่วนขอทานจีนเจ็ดคนที่ถูกจับจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่นั้น ต้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนยืนยันสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเผยยอดขายรถ อี วี มาแรง ยอดจองจดทะเบียนใหม่พุ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ายอดการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คัน ลดลง เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีก่อน และลดลง สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ยอดการผลิตรถยนต์ในช่วง สิบ เดือนแรกของปีนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้า คัน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายรถยนต์ภายในประเทศของเดือนตุลาคมมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสาม คัน ลดลง แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีก่อน และลดลง ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกันยายน ขณะที่ยอดจดทะเบียนใหม่ยานยนต์ไฟฟ้ายังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องตามมาตรการส่งเสริมของคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือบอร์ด อี วี โดยในเดือนตุลาคมมียอดจดทะเบียนใหม่ เก้าพันแปดร้อยแปด คัน ขยายตัวเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ช่วง สิบ เดือนแรกของปีนี้มียอดจดทะเบียนใหม่ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คัน ขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อิสราเอลฮามาสเลื่อนพักรบกระทันหัน ขณะที่ตัวประกันยังไม่ได้รับการปล่อยตัว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าข้อตกลงพักรบระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซา ซึ่งตามกำหนดเดิมจะเริ่มในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีนี้ ตามวันเวลาท้องถิ่น ปรากฏว่าได้ถูกเลื่อนออกไปอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบแน่ชัดว่า มีปัญหาติดขัดจากตรงจุดใดและฝ่ายใดเป็นผู้เลื่อนโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงของอิสราเอลได้ออกมาแถลงถึงการเลื่อนพักรบดังกล่าวก่อนที่จะถึงกำหนดไม่กี่ชั่วโมงว่ากลุ่มฮามาสจะยังไม่ปล่อยตัวประกันจนกว่าจะถึงวันศุกร์นี้ซึ่งจากการที่กลุ่มฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันข้างต้นก็ส่งผลให้การพักรบตลอดจนกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องต้องถูกเลื่อนออกไปด้วยทั้งนี้การเลื่อนพักรบที่จะมีขึ้นนั้นยังส่งผลกระทบต่อการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ฉนวนกาซาอีกด้วย
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่